สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องอู Oulongxan ยังสุดเก่าอยู่ ต้มข้าวต้มแล้วเมื่อกี้ไปเอาลูกนอนเนาะทุกคนเนาะออโต้ให้ให้บนอนน้ำย่ากับปู่บนอนน้ำพ่อ เลยต้องให้แม่ไปก้อมนอนถึงจะนอน แต่ว่าตอนแรง เมื่อกี้มีปลามด ป้าซันนี่ผู้ใดสิมาหาอยู่เฮือนเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามื้ออื่นนี่เราจะกลับ Oulongxan ละเด้อน้องอูก็เลยว่า สิตำเมี่ยงหัวสิไข่ตำเมี่ยงหัวสิไข่ใส่ข่าน้องอูสิไปเก็บมักเพชรเก็บอันเดียวอยู่ในสวนปู่กับย่าแหละทุกคนมาตำให้ปู่กับย่าแล้วก็ให้ให้บรรดาป้าๆลุงๆกินเนาะทุกคนเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็คืออ่า อ่าไอ้ต้อมกับป้าแอมพันบ่อยู่เด้อทุกคนเด้อก็คือ ไอ้ต้อมกับแฟนของเพื่อนนั้นก็คือไปหลวงพระบางเนาะทุกคนเนาะไปยามปู่กับ ไอ้ต้อมไปยามพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นอยู่หลวงพระบางเนาะก็เลยเหลือแต่อู้พ่อ แม่โต้ยออโต้แล้วมื้อแลงก็สิมีไอ้ตั้มไอ้ต้อแล้วก็สิมีอ่า ไอ้สตีเอ้ยมด เอ้ยซันนี่อ่ะทุกคนมาเนาะเดี๋ยวเราจะเอาให้ทุกคนเบิ่งข้าวต้มที่น้องอูต้มแต่ยังบ่สุกเด้อเพราะว่ามันต้องใช้เวลาแฮงทุกคนต้มข้าวต้มอันนี้นะน้องอูแบบใส่ไฟแล้วก็ตื้มน้ำไปเทื่อนึงแล้วต้องได้มั่นเบิ่งเพราะยานไฟไหม้มอยทุกคนคันเฮาบ่ฟ้าวเบิ่งนะ อากาศร้อนเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวน้องอูสิให้ทุกคนเบิ่งหม้อข้าวต้มน้องอูเด้อ นี่ทุกคน อันนี้เป็นหม้อข้าวต้มเนาะทุกคนเนาะ เอาไง เออ น้องอูต้มได้ซ้ำนี้ละ เดี๋ยว เอาอันนี้ออกก่อนหน่อยหนึ่ง ต้มไปอีกต้มให้น้ำแห้งๆ ต้มให้น้ำแห้งลงไป นี่หม้อข้าวต้ม มื้อนี้ยังเป็นมื้อสงกรานต์มื้อสุดท้ายทุกคนก็สิได้ยินเสียงอัน ยินเสียงเขาเจ้าอัน กินเบียร์เลยทุกคน อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่บ้านปู่กับย่านะทุกคนเนาะป้ายนี่ก็ยังพอเอาออกเทื่อไหม นี่ พ่อกับแม่ก็สิปลูกต้นหมอกต้นไม้ปลูกดอกหมอกดอกไม้เดี๋ยวอยู่นำหน้าเฮือนแบบนี้ทุกคน อันนี้จะเป็นพระอยู่ในเฮือนเพิ่นเอามา ส่งน้ำมาทุกคนเนาะนี่ บรรยากาศมะม่วงอันนี้นะบ้านมันสุกมานะแซ่บแซ่บทุกคน มันสุกเทื่อนึงล่ะ มันสุกเทื่อนึงแล้วพ่อเอาไปกินเทื่อนึงอ่ะทุกคน นี่ มะเขือก็เป็นหลายแท้หลายว่าเบิ่งไหม ความว่างาม นี่ มะเขือ หอมป้อมหอมบัวมื้อแลงว่าสิเฮ็ดพันซีนกินว่าซั่นเดะ อู้มักถั่วก็เบิ่งไหม พู้นน่ะ มักถั่วความว่าคักพู้น ผักอีตู้ก็ แกงหน่อนั่นเนาะ แกงหน่อขมใส่ผักอีตู้นี่แซ่บสุดใส่ดูกหมูเว้ย ผักบงก็บักงามๆ แต่ว่าน้องอู้สิมาเอาหัวสีไข่ทุกคน มาเอาหัวสีไข่กับนอข่า กับต้นข่า นี่ ผักอันนี้ก็เป็นกลิ่นนะนี่ผักกะผักขมอันนี้ทุกคนนี่นะ ผักขมขี้งัวขี้ควายนะ คนมักเล่น มักเล่นมันสุกแล้วแม่ก็สิเอาไปไว้ตู้เย็นเนาะทุกคนเนาะ สุกแล้วแม่ก็จะไปไว้ตู้เย็น ส่วนอันนี้จะเป็น อ่า หัวสีไข่น้องอูจะเอาหัวสีไข่ไป ไปเฮ็ดเมี่ยงกินทุกคนไปตำเมี่ยง ตำใส่ตู้เย็นไว้ ตำเมี่ยงสูตรนี้น้องอูจะฟักตอนปลาแดกใส่น้ำเด้อทุกคนเด้อ ฟักแบบตำแบบ ใส่ตอนปลาแดกฟักใส่ให้มันมุนๆหั่นน่ะเวลาเขาตำมันจังสิเข้าเนื้อกันว้าย อ่าเอ้ยมดแดงซ้าย ปูกับย่านี่มีข่าทุกคน ปูข่าหลายนี่สิเอาโตสิเอาน้องอู้สิเอานอแบบซ้ำนี้ ไปตำเห็นบ่ สิเอานอประมาณซ้ำนี้ เอาเป็น นี่น้องอู้สิเอานอแบบนี้ไปตำ ไปซอยมุนๆแล้วก็ตำหอมๆ เอาตำอ้าวหลายนิดนึง เพื่อ เวลาอันอู้บ่อยู่แม่จะได้เอาไว้กินกับข้าว ตำกินกับข้าวก็ได้เลย เอาแกะเอาตัวแก่ๆมันออกเนี่ยทุกคน แล้วเอาแบบ ตัวอ่อนแน่บ่อ่อนแน่นี่นะ นี่แบบนี้เห็น ไป เดี๋ยวไปเกียมเครื่องตำตำเมี่ยงกันก่อนทุกคนแบบ แกะไม่พอ นี่พอออกมา <laughs> อีพอว่าสุกแล้วบ่นี่แต่ว่าลูกเติมน้ำเทื่อนึงละ
เพราะว่าเห็นน้ำฟดสะเต็ม
อืม มันแห้งดิคือว่าได้กินกินคือสิไหม้นี่ ลูกก็เลยเติมน้ำมันไปเทื่อนึง หอนขนาดเด้หัน
เออ เอามือ
ที่จริงอันเย็นมันก็ยังเสียว้าวข้าวต้มกล้วย โอ้ ตัวนี้กล้วย เข้าใจพ่อพ่อมักกล้วยพ่อ
บ่ข้าวต้มอยู่หงสาเฮ็ดกับทุกๆข้าวต้มต้องมีกล้วย
แม่นบ่
เออ
แดงขนาดบ่แม่นลูกเลือกหน่วยสุกๆมาเฮ็ดนี่ อืม อากาศร้อนแก้เสื้อแก้ผ้าไป เป็นแนวเลอ
อืมสุกแล้ว
สุกแล้วเนาะ
อืม
ต้มอีกจักหน้อยเท่าน้ำแห้งแล้วก็พอแล้วเนาะ
อืม
อ้ามองไหม ในกวงในกล้วยแดงหุ่นๆสุดยอดเลยนี่นะ โอ้ น่าแซ่บสุดๆ
เออหากินเองเนาะ
อ่ะ น่าแซ่บบ่
สุกแล้วไอ้แม่
เออแต่ว่าลูกเติม
บ่ทันสุกดีเทื่อ
ลูกเติมน้ำเทื่อสองอ่ะ
ป้า
เป็นอะไร
อืม
แซ่บบ่
บ่ถือกับมักทั่วนะ
ว่าบ่มีมักถั่วตัวนี้กล้วย
ตัวข้างหลังเด้แต่ก็แซ่บ
อ่า
เขาสิแซ่บบ่หวานหลาย
แม่นบ่
พอดีกินอืม
น้ำตาลโลนึงอะเหลือประมาณสามขีดนี่แหละ
ป้า
เข้ากันหลายดิ
อืม
ได้อยู่เนาะ
แซ่บอืม
อืม
เข้าใจต้มมักทั่วแห้งแซ่บ
เนาะ
อืมเอาอย่างนี้
นอข่า แล้วก็หัวสีไข่ แล้วก็มะเขือ แล้วก็มะนาว มะเผ็ด กระเทียมปลาแดก เกลือแป้งนัวน้ำตาล อันดับทำอิฐเม็ดอ้าเฮียละ อันนี้ก็สิเป็นมะเผ็ดเนาะทุกคนเนาะน้องอุ้ยใส่ซ้ำนี้สองสี่หกอันนี้ไอ้น้องอู้ที่ใส่หัวข่ากับหัวสีไข่ที่น้องอู้ซอยไว้นะทุกคนเนาะ เราที่ตำพวกนี้ก่อนเด้อทุกคนเด้อ น้องอู้ซะอันนี้เป็นกระเทียมเนาะใส่กระเทียมลงไปเด้อ เอาแป้งนัวลงไปเนาะ ใส่น้ำตาลนี่เด้อทุกคนเด้อตัดน้ำตาลเด้อ ก็บ่แน่ใจว่าทุกคนสิมักกินนำบ่เนาะ แต่ว่าน้องอู้มันมักมักเด้ตำแบบนี้ บ่แน่ใจว่าคนที่ เพิ่นสิกินนำอยู่เฮือนนี่สิมีไผมักบ่ นี่คือใส่เกลือทุกคนเนาะ ต้องใส่เกลือได้ได้ ตำ ค่อยๆตำให้มันแหลกๆตำให้มันแหลกเมื่อทุกอย่างแล้วค่ะจึงค่อยเอาปลาแดกใส่เด้อคันเราไปเอาปลาแดกใส่ตอนนี้เวลาเราตำแล้วมันสิฟงละ มันสิเฮ็ดให้อันนี้บ่แหลกมันก็สิบ่บ่แซ่บทุกคนต้องตำอันนี้ให้มันแหลกๆก่อน กินกับข้าวก็ได้ทุกคนเด้อตำเมี่ยงอันนี้เด้อ เดี๋ยวสิลองเอาอัน เคียบหมูที่เหลืออยู่เฮือนให้มาใส่ ทุกคน เราก็สิตำได้ประมาณนี้เนาะ ตำเมี่ยง น้องอู้คิดว่าน้องอู้สิเอาเขียบนี้ตำใส่น้ำเด้อ นี่ ตำให้มันมุนๆใส่นำกัน เอาไปเฮ็ดตามได้เด้อทุกคนเด้อ แซ่บเด้นี่ ตำเมี่ยงหัวสีไข่ น้องอู้เอาเขียบใส่น้ำ พยายามตำให้มันแหลก อืม แล้วเราก็สิเอา เครื่องที่เรามีใส่นะทุกคนเนาะ มันจะเป็นอ่า มะเขือเนาะ ตำให้มันเข้ากัน นี่ น่าแซ่บบ่ทุกคน นี่ นี่ แต่ว่ามันต้อง มันต้องมีมะนาวไว้เลยทุกคน มะนาวตำใส่ให้มันส้มๆหน่อยนึง นี่ มาเอาปลาแดกลงไปนะทุกคนเนาะ ฟักแล้วเด้อปลาแดกนี่ก็ได้ อืม ยานเค็มกับปานนั้น แซ่บบ่แซ่บแล้วเนาะ เดี๋ยวน้ำปลาสิอีกให้มันน้ำหอม นี่ ตำเมียง สีมันอาจจะแบบ เป็นจืดๆเพราะน้องอู้บ่ได้ใส่มะเขือแดงหลายหั้นทุกคน บ่ได้เฮ็ดเผ็ดเลยนี่ กินกับมังมีน้อยก็แซ่บเนี่ย มันต้องตำส้มด้วยแล้วกินกับพวกของฟาดๆนะทุกคนมันถึงถึงจะเข้ากัน บอก นี่ หน้าตาเมียงน้องอู น้องอูสิไปเก็บผักอันตำอันนั้นแล้วเนาะน้องอูสิไปเก็บผัก ใบมักถั่วเลยทุกคนเด้อเอาใบมักถั่วไปกับเมียง ธรรมดามันต้องมีใบมักเดื้อใบอันเดียวแต่ว่าเฮาบ่มีเด้เฮาก็แบบแต่มักเดื้อมีอยู่ทุกคนนี่ อูจะเอาใบมักถั่ว กินได้ เอาใบมักถั่วเอาใบมักถั่วอ่อนนะทุกคน ใบมักถั่วอ่อนใบมักยม ใบมะถั่ว เลือกเอาเอาตัวอ่อนๆหน่อยนึง นี่ เสื้อใบมักยม คือว่าอยู่ในนี้นี่แหละ ต้นมักยม นี่น้องอู้จะเอาใบมะฮุ่งไปให้ แม่สุกกับพ่อสดลองกินเบิ่งเด้อ สิกินได้บ่ เด้อ นี่ใบมักยม ต้องเอาตัวอ่อนๆมันนี่ นี่ แม่ แม่สุกกำลังเอาอัน เอาอันเด้อเนาะเอาอันมักเดื้อ ให้น้องอูสิ แต่ว่าใบมักมีมันบ่มีใบมักมีอ่อนเว้ย แก่หมดละ บ่มีละใบมักมี เนี่ย
อืมอืม เอาไว้อย่างงี้กิน
ล้าง เอาเมื่อแม่สุกลองเห็นเขากิน
อืม
<laughs> ลูกเห็นอันคนซำเหนือเขาเจ้ากิน
เออใบมะกรูด
อืม
ใบมะยม
ไปมักหุ่ง
ใบมะฮุ่งได้
ลูกเห็นคนซำเหนือเขากินแม่สุกลองกินเบิ่งเด้อ ขมแล้วเนาะคันเฮากินบ่ได้เนาะ นี่เครื่องพันเมียงเฮา อืมไป
ถ้าเขาเนี่ย
อืมทาไอ้นี่ก็ไอ้หมดก่อน ทากระถินมา ใส่ฟักใส่
เออฟักใส่น่ะแซ่บ
อ่ะซีมบ้างไหม
มึงดู
อ่ะต้องพันก่อน
อืม
โอเคได้ละไป
ไม่ต้อง
ไม่สู้กับบ่ค่อยได้กินแม่นบ่
บ่บ่แถวว่าก็บ่ได้กินอันสิเลย
มักเดือ
ใบมะถั่ว นี่บ่แม่น
ไปมักทั่วเออ
นี่ นี่
มักเดือ
มะเดื่อมะแข้งโอ้
เออ
นี่
ธรรมดามีมะกล้วยน้อยเนาะคันเฮือนเฮามีมะกล้วยน้ำน้อยก็ได้
นี่ เออมะมะเขือก็ได้
มะเขือลูกตำซื้อหั่นเลย
แข่งดิ
นี่มะแขง
มาแข่งมาเลยมาแข่ง
ยังเหี่ยบักหลาย
เอาแล้วเอาสิละวัน
เออเอามาแล้ว
เฮ็ดได้เด้อเนาะ
กัดเลย
กันเลยนี่
เออสิเป็นเด้อ
กินเองวะเนาะ
นี่ เออกินเอง
ปะอันนี้ก่อน
อ่า
ซิมก่อน
มักเวอร์อันนี้บ้านเฮาเอิ้น
ป้าใส่อันกับมักนาวพร้อมเนี่ยนี่
เออ จังแซ่บ <laughs> ขมแด่ส้มแด่
แซ่บเลย
แซ่บบ่
เสียบอนนึง
เสียบ่นะ
มีเคยย้ำ
เออ <laughs> เคี้ยวบ่ดี
อืมแซ่บ
อันนี้แบบตำไปบานๆแท้ๆได้นี่
อืม
ตำไทยบ้านเฮา
เอา
ซื้อซื้อซุมเนี่ย
อืมของเรา
ลูกเสือมังนาว ขี่มะขามเสือมะขามก็แซ่บบ่เนาะ
เอาบ่วงมาไว้โอ้ ทาเขากันนะ
อ้าวไปท้าเขาเสียนะท้าผู้เดือ
เขาไอ้มดไอ้ตี
เนี่ย
อ่าเออซีมก้อนเนาะ ใส่ได้อยู่พอ
อืม ไปอยู่
ได้อยู่เนาะลองกินเบอร์มะฮุ่งไหมพอ <laughs> นี่ แต่มันขมอีหลีเด้ลูกเคยกินเทื่อนึงล่ะ คันผู้มักก็สิแซ่บแต่ลูกหั้นรู้สึกว่าขมขมหลาย อู้เอาหลายปานนั้นพอ หลายบักหุ่งนะ
อืม
สิบ่ขมแฮงบ่
เดี๋ยว เดี๋ยวผมบ่ อืมอืมชามาก
บ่บ่บ่ปุกบ่ปุกปลาแดก
เออไปยุบปุกลาย
เออ
ซ้ำนี่มันก็ยังอึกเต็มห้องเลยนี่
ยัน ฮัลโหลบ่มันเบิ่งถึกสิ้นลูกไงลูกฟักไงมันเปื้อนแล้วนี่สิได้ไปอาบน้ำ
เออ เจอยังบ่เอาอันนั้นเซอ
โอ้เดี๋ยวก็สิไปอาบน้ำละ
ผ้าเสื้ออยู่หันก็มี บ่มักงง
ธรรมดาแม่นอันเราต้องใส่อัน ตัวอันปลาแดกอันเป็นตอนอันเขาตำอะเนาะ
เออ เนาะ
อืม
จีกเลยค่ะว่ะ แต่อีกคำหนึ่งก่อน
<laughs>
<laughs> เบิ่งกินเบิ่งบางหงดูปัน
ลองเบิ่ง
บ่ขมเนี่ย
ขมบ่พอ
อ้าว
<laughs>
เป็นยังอ่ะ
แบบหงอ่ะ
โอ้ อันนั้น
หืม
เคียบหมู
อืม
ตำเร็วๆตำกับบ่แรก
อืม
<laughs> แข็งนี่ นี่มากเดือนี่
อืม
มักทั่วนี่ นี่
อืมมักถั่วกับมักถั่วปลูกเอง
อืม
มักแข้งก็เอามาแต่เมืองงามักเดือก็เอามาแต่เมืองงา อืม
ไทยอันนั่นเนี่ยเขาตำสมักขาม
ก็อยากลูกก็ใส่แต่บ่มี
อืมเอามีโอ้อยู่หั่น
อยู่ซิเด้อ เออยามมื้อหน้าก่อน
อันเขาตำใส่อันน่ะมะขามเปียกนะ
อืม
อยู่คลินิกพุ่นว่าหรือว่าอามานี่ล่ะซอกมันก่อนจักหน่อย แล้วเป็นดำๆไทยไทยบริคำไซนะ
อืม
เขามักเฮ็ดแล้วก็กินกับมักเดือ
อืม
อืม
รถไทยบริการใช้กินมังเรือ
อืม
ขมบ่
อืม
บ่คมนะ
บ่ขมว่ะ
ผมง่ายนังอ่ะ
บ่ฮู้จำค่อย
<laughs>
แสดงว่าพ่อมักขม แต่ลูกกินลูกว่าขมแฮงแม่นขมแล้วมันก็ขิวๆยางอะ
ไปแรกเด้อ สไลด์เข้มไหน
ก็ไอ้กินปลาแดกนี่แหละ
เข้มไหน ตอนนี้โหเรารักบุมุน
ฟักมันก็มุน เออแนวนี้แหละกะซี่กะซากอันนี้แหละ
ป้าหลายไกลเข้มหมูนะ อืม
อืมกินอ้าว
มันมีมะแข้งมากอืมก็บอก
แม่มาแข็ง
อืม เดือมา
ลูกบ่ได้ตำเผ็ดเด้ตำเสื้อเท่านี้แหละ
ค่ะ อืม
สี่ห้ามาก
ว่าคันเพชรกวนนี่พัดกินบ่ได้ซะ
อืม
โอ้อันนี้ต้องเอาไปอันนั้น เอาใส่น้ำแช่กัน
มันมียางเหรอวะ
เออ
มันมีมักเดือตัวนึงนะรุ่นรุ่นน้อยรุ่นนึงอีกค่ะนะ
อันนี้มักเวอร์พอดี
นี่
เนี่ยจะว่า
ก็เดือดหน่อยนะอันให้พูดคำใส่กินน่ะ
เออ
อืมตบตบตบมา
อืม
เออ อันนี้มักเดือใหญ่
มันคือเอิ้นมักเวอร์นี่น่ะบ้านเขาเอิ้นน่ะ
นี่
มักเวอร์เขากินกับลาบ
ค่อยเลยว่า ค่อยเลยว่ามักเดือปองน่ะนี่
เวอร์ มันก็เวอร์ออกมา
อีกินตัวหลาบ่ทาเข้ากัน
อูหาก็เคยตำให้แม่ซุกกับพ่อสดกินครั้งแรกเลยนี่ หากับหัวแม่ซุกกับพ่อสดก็มักแบบนี้
มัก
อืม นี่
ของกินธรรมชาติ
มื้อนั้น อูตำให้แม่จันกิน แม่จันเอาข้าวมากับ <laughs> กินกับข้าววับวับวับอยู่มักแท้มักว่าว่าซั่น
เออ แม่ก็จำคือกันก็
อืม
เนี่ยเขาอุ่นๆอืมเขาฮ้อนๆก็จะจำกิน
เนาะข้าวร้อนๆเนาะ อันนี้ก็เป็นข้าวต้ม อืม แม่ซุกเอากล้วยหรืออันนั้น
อืม
<laughs> ว้าย
ไม่ยัง
แองว่าบ่มักกล้วย
เนื้อ เนื้อมะกล้วยเนี่ยอันตัวเยอะๆหันเป็นเนื้อมะกล้วยตัวสุดท้ายมันบ่มีอันเหลืองๆเด้
อืม อื ม
บ่มีบางมันเด้
นี่
เอาเหือย่อยเหือย่างได้
ข้าวต้มกล้วย
กินแต่ใบอ่อน <laughs> พระเขา
แซ่บ นี่เด้อ ก็สิกินให้ทุกคนเบิ่งอ่า แม่จันเห็นแม่จันสิหัวขวัญแล้ววะเบิ่งห่อข้าวต้มพุ่นน่ะ อืม อืม
อืม
ข้าวต้มกล้วยแซ่บ
แม่กินข้าวเลยแม่
บ่กินข้าวต้มตามอันแล้ว ใครกินต้มไก่เขาตัว เขากินต้มไก่ก็ตั้มนี้
อืม อืม อืม
อากาศมันหนาวเทิงคือตั้มมะกล้วยชนิดเนาะ
อืม อู้นี่เฮ็ดของกินบ้านๆสิเป็นอยู่ คันแม่นเฮ็ดคั่วแล้วแม่นบ่ถนัดละเดะ คั่วที่ไปเค็มไปอะไรเลย เฮ็ดหมดเฮ็ดเฮ็ดหมกเฮ็ดแกงเฮ็ดอันแบบนี้หั้นเป็น แต่เฮ็ดแบบคั่วบ่เฮ็ดอันเดียวบ่แม่นบ่เป็น บ่มันเฮ็ดแล้วก็บ่เป็น
อืม
อันเดอมันเฮ็ดตลอดแล้วก็เป็น เด้อ มันมีในมันมีในกล้วยกับในถั่วเหลือง ตอนนี้อู้ตามกินในถั่วเหลืองนี่สองห่อนี่บ่บ่ถือจากเทื่อนี่ เบิ่งเด้อตัวนี้สิแม่นอีบ่นี่เมื่อยเด้อนี่ เมื่อยกินแล้วกินแล้วก็อิ่มก็ แกะมาบ่กินก็พาบ่ได้มัดคืนมันก็บ่คือเก่า นี่อ้าว <laughs> ไข่ได้ปนกัน คันปนกันอันนี้นี่แม่นอู้เฮ็ดได้นี่ อู้ว่าปนกันนี่เออไข่เด้ นี่ โอ้น่ากินว่ะทุกคน เมื่อกี้ออโต้ให้ เอาออโต้ไปอ่า ไปอันนั้น ไปล้างขี้ <laughs> มากินโต้ให้ทุกคน ข้าวต้ม โคมใหญ่ๆเลย อืม มันบ่หวานหลาย มันพอดีกินมันบ่หวานหลาย อืม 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 แซ่บทุกคน ไม่ได้จะตำเมี่ยง ให้เขาต้มมันเดือดสู้ปูกับยากเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นจะเดินทางกลับล่องซานละ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สำหรับวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย